ไปแล้วค่ะ ขบวน น้องๆเดินออกกำลังกายนะคะ นี่คนจูงเพชร
มา ตังมา ตัง
เออ
เริ่มแล้ว มีทองอ่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เราต้องไปใกล้นี่ไว้ ไม่เลยนะทีมวัยรุ่นเหรอ
เอ้ ย
ไม่ใช่ทีมวัยรุ่นใช่ไหม
ฮะ ใช่วัยรุ่นวัยรุ่น นู่นเดินออกนำหน้าแล้วแม่พัดเดินออกนำหน้าแล้ว
นิ่งไม่นำนะนิ่งไม่นำมาลูก นิ่งไม่นำนะลูกนิ่ง
ให้มิ่งเดินก่อนเลย
ไปนิ่งนำไปตัวเล็กนำไป
<laughs> อีหยังล่ะ <laughs>
อะไรนิ่ง2 ขวบเนี่ยนะ นิ่งนำหน้าไปลูกนิ่ง
ให้ผู้บ่าวมิ่งน้ำหนาเลย
ไม่งั้นจะมองไม่เห็นนะตัวเล็กกับเพื่อน โอ้ยสาวสวยสาวสวยจะไปบ้านไหนนะลูกสาวสวยจะไปบ้านไหน
ไปใส่อีก
จะไปอ่อยบ้านไหนเนี่ยสาวสวย
อย่าเด้อบ่แม่นเด้อ
มันจะเบียดเจ้าข้างนั้นเบียดเบียดพี่ปีเบียดพี่ปีจุงหมาจังสิแม่น
มานี่มานี่ตังมานี่ลูก เอาตังมานี่
โอ้ยเป็นอันตรายเด้
พ่อโอ๊ตพาไปพ่อโอ๊ตพาไป
ไปป้าอุดดูแลเด้อ
ดูแลนะ ไปข้ามไปด้านนู้นดิ ไปข้ามไปด้านนู้น
เจ้าบ่ไปแล้ว เจ้าต้องให้จูงมีตังเจ้าต้องเอาบ่ถึกเลย เพิ่นบ่จูงบ่ได้
นิ่งหัดไว้ลูกหัดไว้ลูกขบวนเนี่ยหัดไว้ลูก
เจ้ามาอยู่ข้างพี่น้ำเพิ่นนะเหรอ
อะไรลูก
เจ้ามาอยู่ข้างพี่น้ำเพิ่นถึงไง ถือกหู ถือกหูสั่งตบนะ โอ้ยเก็บไหมเก็บไหม
ชอบ
ว่าแล้ว
เขาเรียกอะไรนะเบื้องหลังการถ่ายทำตลอดเลย
อุ้มบุญอุ้มบุญอะโอ้โหตบหน้าเลย เจ็บไหม หูพัดเด้ถึง
ไปมีตังไป
เออยันหน้าชาเลย ถือหูพี่เนาะบัดนึงปั้วค่อยๆตื่น
หมดแรงแล้วพี่เป แบตหมดแล้วพี่ปีเมื่อกี้ยังคึกอยู่เลย เมื่อกี้ยังเห็นคึกคักคึกคักตอนนี้หมด แบตหมด
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบเพิ่นซื้อหยังก่อ
คุณอัศกะ
อัสกะ
อัศกะสั่ง
อัตสั่ง
อัศกะสั่ง โอ้ยแต่ละคนแต่ละช่อง แล้วแต่ละช่องเนี่ย ระวังรถนะมีรถไหมป่ะนะเสียงรถ
คุณอาเจ้าแอบน้ำเพิ่นนี่พุ่นนะ
ไปดูหน่อย
ไป เบิ่งข้างพุ่นอย่ามาข้างพี่
คุมลูกเราหน่อย
คุมไปดูข้างนู้นไปเบิ่งน้ำเพิ่นมันสิเบียดข้างพุ่นนะ
ตังมานี่ตังมานี่ตังมานี่ อุ้มมา อุ้ม อุ้ม ปลาอุ้มปลาอุ้มปลาอุ้มปลา อุ้มปลาอุ้มปลา
เอ้ย ยันตังหาย
นี่แหละก็ต้องเนี่ยไป
แล่นไปหมดเลยใช่ไหม
แล่นไปหมด ทุกสัดส่วน
ดูแม่พัดจุงมีทองมีเพชรเดินนำหน้าเลยนำหน้าขบวน
เดินมาอยู่ข้างหลังอ่ะ ซ้ายซ้ายซ้าย
อ้อมไปทางบ้านพี่บัวมันนั่นไง
ซ้ายไปอ่อยพี่บัวหน่อย เอ๊ะเอ๊ะ ซ้ายซ้ายมิ่งซ้าย ซ้ายมิ่ง รถไปไหนเนี่ย ระวังรถด้วย
รถสิมาป้องใด
ระวังแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนรถไปไหน
หยุดก่อนหยุดก่อน
ให้รถเข้าไปก่อนลูก ซ้ายไปซ้ายลูก ซ้ายลูกซ้ายอุ้มบุญซ้ายลูก นะตามนะ
<laughs> จ้าจ้า ตังตังตังเห็นแมว เกี่ยวอยู่ไหมเห็นแมวน่ะ
ไปไปตัง
ตัง มาทองทองเห็นแมวเขาสิไปน้ำแมว
เจ้าถิ่นเยอะจะตรงไป เลี้ยวไปทางนี้ นอนรอ โอ้นอนกลางแล้ว
ไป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 
ไปแล้วตังไปแล้ว
ย่านตัง
เรียนลงจากตั้งกระบวง ไปไปซ้ายซ้าย ซ้ายอุบลซ้ายลูกซ้าย
ไปไปไป
ไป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 
ห่วงย่านเขาเฮ็ดตัง กลัวเขาทำตังนะคะ
ไปไปไปตังไปตังไป เฮ้ย
จับเอาก้อนจับเอาก้อนเจ้า
ทำไมมันชุลมุนขนาดนี้
เจ้าจับเอาก้อนจับเอาก้อน
มามามาตังมาตังน้ำหน้าเลยลูกตังน้ำหน้าเลยอะ ตังไม่ไปเขาก็ไม่ไป ให้ตังพาไป
เฮ้ยเฮ้ย เห็นแมวแล้วบางนึงนี่สิแลนไปน้ำแมวตังนี่ สิแลนไปกัดแมว
คนจูงหมาเมื่อยแล้วไปบ่ได้แล้ว
ให้เขาไปเยี่ยวเนี่ยลูกเอ้ย เขาไปเยี่ยวเนี่ย
เนาะ
ย่านแห้งบางนึงนี่ย่านตังไป
ตังมาตัง
เขาคือไปใส่ผ้าโพกหัวเจ้าไปใส่ นั่นไหม
ไปไปเลยตัง ตังไป ไอ้ที่บ่ทันได้ขาดอยู่เด้ค่ะ
เลิกขายไอติม
บ่ทันได้ขาด
มาท่านขาดอยู่เต้
โอ้มาโอ้ เอ๊ะยังอีกละจ้าบาทหาหนังเด้อ
เฮ้ย ย่อๆจะไหนคนเมื่อยแล้วเนาะ มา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 
แต่เพื่อนจุงไม่ได้ว่า เท่าจุงเลย
จุงมาได้แล้ว ไปมาได้แล้ว
โอ้ยลูกโอ้ยยางไว้แต่ไม่ต้องยางไว้ เอามิ่งคุ้มมิ่งจะอยู่หนามันว่ามิ่งยางซ่า
เออ
ยางซ่าน้ำมิ่ง เอาเรื่องหนาลูกเร็ว
มิ่งก็ยังถอยลงมาเนาะมิ่งสู้บ่ได้ รถไถ ยังบ่ทันหมดอยู่เด้
น้ำมันหน่อยพอมาอยู่พอไปบ้านขันแม่น้ำมันหน่อยมาแห้ง
เดี๋ยวพ่อพูดด้วยเนาะ
ใจ พ่อคุณไม่อยู่นะคะ
ไปบ้านตั้งแต่เช้า
ถ้าว่าพ่อคุณอยู่นี่มาพอกันนี่คุณแม่เอ้
เฮ้ยอวบ เดี๋ยวว่าอ้วนสิอวบสิ
ย บันเทิง
ไปหมาจะเล่นก็ไป
แล่นน้ำตังเลยเหลียว
ไป ตังมาตังมาตังมาเร็ว
ดู
ตังมา
โอ้เจ้าคนนั้นแล้วมาห้องตาบ้านแม่
เอาเป็นอย่างเนาะทั้งพุ่น ยางมาทันแล้ว
ตามไม่ทันเหรอ
บ่แม่นยางแล่นเอา
คิดถูกคิดผิดแล้วสิว่าอีกเนาะ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ